วันนี้เรามาแนะนำอ n นพ i n รุ่นใหม่ของเชลโล่ราคาไม่แรงด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวทําสําเนา Copy จากของทางเยอรมันตัวนี้มันถอดได้นะละนักษณะการติดตั้งเนี่ยจริงๆก็แค่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่า dimension ของเส้นผ่าศูนย์กลางตัว e n v i n เชลโลเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่อย่างต,ตัวนี้เนี่ยเป็นเชลโล่ของโ o ธา a ซมเลงเกอร์นะเราจะวัดกันนี้ขยายมาแล้วก็วัดตรงเบ้าด้านล่างสุดของเขา มันจะอยู่ที่สี่จุดหกนะ4ี่จุหกมิลลิเมตรนะครับเส้นแาบตรงกลางซึ่งถ้าเราวัดตัวนี้เนี่ยเราก็ทําการวัดตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเจดมิลลิเมตร mm นะครับตรงโคนเขาเลยเจดมิลลิเมตรปัญหาของ7มิลลิเมตรที่ว่าเนี่ยเราไม่ได้ใช้เจมิลลิเมตรถ้าเราจะต้องขยาย7มิลลิเมตรแล้วใส่เข้าไปทั้งดุนเนี่ยมันก็ได้ครับแต่ว่าเขาออกแบบมาให้ตัวเนี้ให้เสียบเข้าไปข้างในนะครับเอาว่าเข้าไปประมาณลึกซักสาม สามถึงสี่เซนติเมตรในประมาณนี้นะตัวนี้เนี่ยเราทําการดินสอแล้วก็ดออิงไว้มากไปนะอะมาสเสร็จแล้วเราดึงออกมาโอเคเราเห็นแล้วว่าเราต้องตัดไปตรงนี้นะเราทําการวัด่อเคประมาณสามจุดห้าสามจุดห้าเหมือนเหมือนตัวนี้เลยเกือบสี่เซนถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เข้าลึกกว่านี้เราก็ตัดลึกกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารามีลิมเมอร์ตัวนี้ก็ติดตั้งไม่ยากเราสามารถขยายมันได้ ขยายเข้าไปนีนิดนึงเพื่อให้เขาสามารถใช้ได้โอเคหลัง mm. จากทาการตัดเรียบร้อยนะครับก็จะผ่าซี่ออกมาอย่างนี้เราก็เอาตัวนี้ไปสวมที่ด้านในกดเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็เอานี้เบ้านี้ก็สวมเข้าไปแล้วหมุนแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วถือว่าเรียบร้อยวิธีติดตั้งนะครับง่ายนิดเดียว ให้ดูนะเขาก็จะสวมไอตัวสายระทางปลามาจากข้างล่างเนี่ยนะประมาณนี้แล้วก็ดึงขึ้นมามันก็อยู่ตำแหน่งเดิมเลยแล้วตัวสายระทางปลาเนี่ยมันจะลักลัดตัวนี้อยู่โดยธรรมชาติก็ไม่น่าจะขยับไปเยื่นไปไหนนะแล้วเราก็เอาตัวนี้มาล็อกตัวนี้แต่ตอนนี้ตัวนี้เขาจะให้ตัวแหวนตัวนี้มาตัวนึงแหวนตัวนี้จะใส่อยู่ตรงนี้นะให้ดูประกบเข้าไปข้างในนี่เพื่อให้มันแน่นขึ้นแล้วเราล็อกตัวนี้ เรียบร้อ,รรอนะครับเรียบร้อยที่เราหักชักข,ขึ้นมาก็ต้องใช้กขึ้สุดแล้วนะเราหักลงลักษณะจะเป็นแะบบนี้แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ขึงสายนะครับเราขึงสายปุ๊บมันจะอยู่นิ่งมากนะครับตัวนี้ก็คือจะอยู่ลักษณะแบบนี้เลยโอเคเรียบร้อยครับตรน,นี้ชักการลามได้ ก็ถ้าเราไม่ใช้เราก็เก็บวิธีนี้อันนี้เป็นนวัตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับมันอาจจะต้องทดลองใช้กันดูกันโอเคเรียบร้อยครับ